วันนี้เรามาดูเรื่อง การเปลี่ยน เรียกว่าห่วงของถังน้ำมันนะครับ ก็คือจะเจอปัญหาครับพอใช้นานสักพัก รถนะครับ ก็ ถึงเวลาของเขาไอ้ห่วงนี้ก็จะขาดนะครับ ก็วิธีการเราก็ไปสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ห่วงของตัว W176 ครับ ผมไม่แน่ใจ GLA CLA ป่ะก็น่าใช้อันเดียวนะเพราะฝาเหมือนกันแล้วไปสังเกตว่าหัวเป็นเกลียวแบบนี้ป่ะก็ไปสั่งมาครับ ก็วิธีการออกอันนี้ก็ตัดเลย ตัดออกก่อนนะครับ แบบเนี้ย ใช้ครีมตัดออกไป พอตัดแล้วมาเทียบดูครับ ก็จะเป็น part ที่วงแหวนเท่ากันเลย เวลาใส่ครับก็ให้ตัวเนี้ย ตัวเตี้ยๆเนี้ย อยู่ชิดด้านในครับ อย่างเงี้ยครับเวลาใส่ก็คือใส่ด้านหนึ่งก่อนครับ อย่างเงี้ยผมใส่ด้านนี้ก่อนเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ค่อยๆ เอาไขควงแบนเนี่ยครับ ไขควงปรับแบนเนี่ยค่อยๆแซะ งัดเงี้ยครับ งัดปุ๊บ งัดปุ๊บเงี้ยครับ งัดไปเรื่อยๆมันจะเข้าร่อง เวลาใส่ครับ ก็อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้ สมมติว่าเราใส่ครับ ก็พยายามกะให้ทิศทางของยางอยู่ด้านล่าง ก็คือบากขวางนี้ยางอยู่ด้านล่าง บากอยู่อย่างนี้ครับ ยางอยู่ด้านล่าง เพราะต้องว่าบิดยางมันจะได้ไม่รั้งไป บิดให้ดู เห็นไหมครับ เวลา ก็อยู่ประมาณนี้ โอเค จบคลิป ก็ถ้าใครตัวนี้ขาดนะครับ ก็ไปซื้อเอาแล้วก็มาแงะออกเปลี่ยน เป็นเรื่องปกติครับซีเรียส ขาดได้หมดทุกคัน